<coughs> ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีรีเซ็ตหรือว่าล้างเครื่องคอมนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์ก็ล้างแบบใช้แค่คอมตัวนี้แหละ ครับผมก็เริ่มมาเลยครับผม ก่อนอื่นก่อนจะทำอะไรก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็คลิกขวานะครับ ตรงที่ตรงนี้ Personal Site Light อ่ากดเข้ามาที่ Home โอเค แล้วกดเข้ามาที่ Update Security แล้วก็มาที่ Recovery ปึ๊บ จากนั้นเราก็จะเห็นมุมนี้ Get Start แล้วก็มาที่ Remove Everything อ่าเราจะล้างข้อมูล ล้างข้อมูล แล้วก็ Local Reinstall นะครับผม เราจะล้างข้อมูล ตรงหน้าตรง Windows เรานะครับ โดยไม่มีอะไรเลย แต่ว่าไดไดสมมุติว่าไดแยกอะได C เอ้ยได D ได E อะที่เราเสียบต่อเข้ามาเพิ่มเข้ามา มันจะไม่หายนะครับ หายแค่ล้างข้อมูลแค่ได C นะครับจากนั้นกด next รอสักครู่นะครับ นี่ครับผมก็ ready to restart this พี ซี ก็กดตรงนี้ reset แล้วก็รอสักครู่นะครับ ถ้าใครใช้โน้ตบุ๊กก็เสียบปลั๊กด้วยนะครับผม แต่นี่ผมใช้ พี ซี นะครับ ก็รอมันเต็มนะครับ ปึ๊บใช้เวลาไม่นาน แล้วแต่คอมด้วยครับ เรารีเซตเพื่ออะไร เพื่อคืนค่าโรงงานเพื่อจัดการพวกไวรัส พวกเราดาวน์โหลดมาในเว็บอะไรต่างๆเนี่ยครับมันช่วยได้ แล้วก็ถ้าคอมเราค้าง เอ่อ คอมเรากระตุกมีปัญหาก็ เรื่องนี้สำคัญครับผม ใช้ได้ จะทำให้แบบเหมือนคอมเราซื้อมาใหม่เลย รอให้มันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม แล้วก็มันจะเด้งเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ restarting โอเค แล้วก็รอสักครู่นะครับ ตัดไปละ รอสักครู่นะครับ อ่า ตื่นละ โอเค guess ตอนนี้ก็รอ รออย่างเดียว รอมันรีบูต โอเค please list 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 wait อ่ารอสักครู่นะครับ ปึ๊บ นี่ restarting this พี ซี resetting this พี ซี ก็เข้ามาหน้าต่างนี้ก็ให้มันดาวน์โหลดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสัก แล้วแต่คอมคนด้วยครับผม ของผมน่าจะใช้อยู่ประมาณ สามสิบ นาที ของบางคนก็ประมาณ สิบห้า นาที สิบ นาทีก็เสร็จแล้วครับ แต่ผมจะตัดไปตอนที่มันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ก็รอมันรีบูตอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่ นี่เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นขั้นตอนการติดตั้ง Windows นะครับ การติดตั้ง Windows ลง This พี ซี ก็คือใน ไดรฟ์ C ของเรานะครับ นี่ ภาพเริ่มสวยละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว รอให้ครบ หนึ่งร้อย นะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ผมจะตัดไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ <laughs> เย้ เวลคัม เสร็จแล้ว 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 เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ละ นี่ไงเสร็จแล้ว ปึ๊บ just moment โอเค จากนั้นเราก็มาเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วกดใช่ อืม แล้วก็ภาษาไทย ใช่ แล้วก็ไทยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้ามไป รอสักครู่ โอเค เสร็จแล้ว นี่ ข้อตกลง ข้อตกลงสิทธิการใช้งาน Windows สิบ ก็กดยอมรับไป แล้วก็ตรงนี้ก็กดที่การตั้งค่าสำหรับการใช้งานบุคคลนะครับ แล้วก็กดถัดไป ออนไลน์ กดตรงนี้ก่อนนะครับผม ประสบการณ์แบบจำกัด แล้วก็ตั้งชื่อ พี ซี ของเรานะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ก็ กดถัดไปเลยครับ ไม่ต้องตั้งก็ได้ แล้วก็กดสิทธิการดูแลสม่ำเสมอ ยอมกดยอมรับดิ ตรงนี้ก็กดยอมรับไปนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็กดข้ามไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจ รีบูตเข้าหน้าต่าง Windows สวัสดี โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผม เรากำลังเตรียมทุกสิ่งให้คุณพร้อมสำหรับคุณ โอเค การดำเนินการเหล่านี้อาจใช้เวลาหลายนาที อืม แค่นี้ก็เสร็จละ เกือบเสร็จละ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ก็เข้ามาที่ตรงนี้ละ เนี่ย แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ ก็กดเข้ามาที่ดู ก็จะมี ดี พี ซี ของเราเหมือนเดิม นี่ โอเค เห็นไหม แล้วก็ข้อมูลของเราก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไปไหน แต่ข้อมูลจากตรงนี้จะหายหมดนะครับ เพราะว่าเรา เรารีเซ็ต โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครสงสัยอะไรก็ฝากคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ